สวัสดีครับชาว Socialcam วันนี้ผมจะมาทำ ผัดชาครับไวๆผัดชาให้ดู มันเป็นสไตล์ของผมเอง ขั้นแรกเลยนะ เราจะต้องใส่ อันนี้เป็นสูตรของผมเองไม่ค่อยมีใครกินหรอกแต่ผมอะ ใส่เนยด้วย เราจะไม่ใส่น้ำมันนะฮะ เราใช้เนยแทน แต่มันลดความอ้วนไม่ได้นะนี่แต่โอเคหล่นลงไป แล้วก็ไข่ ไม่รู้จะเป็นไงนะผมก็ไม่เคยทำเนี่ยในครั้งแรกแหละลองดู ไม่เคยเอาไวๆมาผัดกับกระทะอย่างนี้มาก่อนนะ ปกติก็แค่เอาน้ำออก แล้วก็ทำดู แต่รอบนี้ เราจะทดลองกันดูนะฮะ จะเสียหรือไม่ ผมก็ต้องกิน เพราะนี่เป็น อาหารมื้อเที่ยงของผม และนี่คือ ไวๆครับผมเส้นเปล่าๆเลยเอาไปต้มมาแล้ว ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยใส่ไปนู่นนะ ไม่มีความรู้ซะด้วย แต่มันต้อง ไว้ ใส่เส้นก่อนใส่ไข่ก่อนวะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเส้นลงไปเลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวมา เฮ้ย ต่อไปก่อน มาแวบ ยอดเชฟกระทะเหล็ก เราจะใส่ไข่ไปด้วย ไม่รู้ว่าไวๆชามนี้จะเป็นยังไงนะฮะ แต่ผมก็ต้องกินเอง เลย ใส่เนยไปอีกสักนิดนึง ไม่รู้นะโดยส่วนตัวผมชอบ เนย มันจะทำให้หอม ได้ ใส่ เก็บครัวนะจ๊ะ นี่คือเราไม่พร้อมนะฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไงผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไปก่อน ปึ๊บปั๊บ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 เอ้ยจุ๊บเอ้ยจุ๊บปึ๊บ สุดยอดกระบวนท่าเฮ้ย กินได้ยังวะเนี่ย มันก็หอมๆแล้วเนาะ พอละปิดไฟดีกว่าเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน เฮ้ยไข่น้อยไปว่ะ นี่เลยต่อกันสดๆ เราต้องทำให้ไข่อีกใบหนึ่งไม่สุกนะฮะ มันเป็นสไตล์ ใส่เครื่องปรุงอีกสักหนึ่งซองก็พอ โอ้คลิปนี้ยาวนานเนาะ กินได้ด้วยไม่รู้เลยมาทำโชว์เขาเนี่ย ป้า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  ส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอ ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่น้ำปลาพริกนิดหน่อยปลาร้าตัวน้อยเอามาใส่ส้มตำแต่นี้เราทำไวๆ เรียบร้อย ไม่รู้จะยังไงนะฮะ ลองชิมกันเลย <laughs> ยังไม่ชัด <laughs> กินได้ กินได้กินได้อร่อยอยู่อร่อยอยู่ อร่อยอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ ใส่น้ำปลาไอ้น้ำตาลให้วะ ปกติไม่ค่อยได้เข้าครัวฮะ วันนี้เรามาลองทำเองดูซะหน่อย นี่แหละ แค่นี้เราก็จะได้ สุดยอดผัดชาไวๆเซี่ยงไฮ้แห่งมังกรนะฮะ ผัดโดยกระบวนคัมภีร์เจ็ดดาบ สุดยอดมาก โอเค เรียบร้อยคลิปอันยาวนาน ไปละชิมให้ดูอีกทีนึงก่อน โอเคละ <laughs> ครั้งแรก อย่างน้อยก็ยังไม่เฟล โอเค ไปแล้วนะฮะไวๆนี่กินดีฝ่าของผมคนเดียวเลย2 ห่อ ไปละ